สวัสดีครับทุกคน วันนี้แล้วก็มีกันในเกม Roblox Map Arise Crossover ที่ตอนนี้มีอัปเดตมาใหม่นะครับทุกคน นั่นก็คือการแจกโค้ด Beru rank G กันนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการแจกโค้ด Beru rank G และก็วิธีที่จะได้รับมันมานะครับทุกคน อย่างแรกแล้วก็ต้องมีการเป็น Hunter Rank S ก่อนนะทุกคน เออ ซึ่งการเป็น Hunter Rank S เนี่ยมันได้มายังไง ผมก็จะทำการบอกนะ ก็คือเลยต้องเดินทางมาตรงนี้ นี่คือจุด spawn point นะ แล้วก็เดินเลาะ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 มา แล้วก็มาที่ตึกตึกนี้นะทุกคน เออ แล้วก็เข้าไปในลิฟต์นี้ นี่แล้วก็จะเข้ามาในตรงนี้นะ แล้วก็มาที่ห้องห้องนี้ ห้องขวาสุดเลยนะทุกคน เออ ก็จะมีการทดสอบอันดับอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินเข้ามา นี่ก็คือการทดสอบเลื่อนอันดับ rank นะทุกคน เออ ซึ่งตอนแรกทุกคนก็จะไม่มี rank นะ แล้วก็ต้องมาทำการทดสอบ rank อันนี้ก่อน แล้วก็จะค่อยๆขึ้นมา มันก็จะมี rank E rank D rank C rank B rank A แล้วก็มาเป็น rank S นะทุกคน เออ ซึ่งตอนนี้ผมก็ rank S เรียบร้อยแล้ว เออ เราก็จะมาทำการใส่โค้ด Beru นะทุกคน เออ Beru rank G ตรงร้านค้าตรงนี้ และจะมีที่ใส่รหัสอยู่นะทุกคน เออ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดไม่ก็กดตรงรหัสตรงนี้นะทุกคน นี่ก็ใส่โค้ดไปเลยนะทุกคน โค้ดก็จะมีอยู่ว่า G C U ตามนี้เลยนะทุกคน G C U ตัวใหญ่หมดเลยนะทุกคน แล้วทำการกดส่ง ตอนนี้ผมก็กดไปแล้วนะทุกคน เออมันก็ขึ้นว่าผมใช้ไปแล้วนะ ใช้โค้ดไปแล้ว แล้วก็จะได้ Beru rank G มานั่นเอง นี่ ซึ่งขนาดตัวมันก็ค่อนข้างน่ารักเลยนะทุกคน เออ พอเทียบกับตัวใหญ่ของมันที่ได้จากการตี เอ่อ เกาะมดนะทุกคน เออ ซึ่งก็มันก็จะมีอีกโค้ดโค้ดหนึ่งนะทุกคน ที่มาในอัปเดตนี้เหมือนกัน นั่นก็คือโค้ด เอ่อ potion potion เอ้ย หยอกหยอก potion ตามนี้เลยนะทุกคน โอ้ย ตัวเล็กตัวเล็กนะทุกคน potion อ่า โค้ด potion เลยนะทุกคน เออ แล้วก็ทำการกดส่ง พอกดส่งแล้วนี่ เราจะได้ไอเทมมา ไอเทมมันก็คือ cash boost ก็คือได้เงินเพิ่มขึ้นนะทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ นาที กับ potion shadow potion ก็คือได้ shadow ของเราเนี่ยจะ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ เป็นเวลา สิบ นาทีนะทุกคน ได้อย่างละสามอย่าง <laughs> ได้อย่างละสามนะทุกคน เออ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับการ เอ่อ แจกโค้ด Beru ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ